ประเทศต่างๆทั่วโลกทยอยปิดดีลกับสหรัฐนะครับนำโดยไทยเองก็ได้ดีลที่ 19% นะครับแม้ว่าจะดีกว่าที่ตลาดคาด แต่จริงๆแล้วก็ถือว่าใกล้เคียงกับภูมิภาค ด้านเฟดเองยังคงเหนียวนะครับยืนยันไม่ลดดอกเบี้ยแม้จะเจอแรงกดดันจากทรัมป์ในช่วงก่อนหน้านี้ ส่วนการประชุม Politburo ของจีนนะครับก็ยังเป็นการส่งสัญญาณนะครับในแง่ของการกระตุ้นเศรษฐกิจจีนอย่างต่อเนื่องนะครับติดตามทั้งหมดนี้ได้ในเคาะซื้อ SEASON 2ครับ
แอป InnovestX ใหม่ รู้รอบ รู้ลึก รู้จริง ทุกมิติข้อมูลเพื่อตัดสินใจลงทุนได้แม่นยำ ทั้งข้อมูลราคา ปัจจัยพื้นฐาน ปัจจัยทางเทคนิค ความเห็นนักวิเคราะห์ และข่าวที่เกี่ยวข้อง ดาวน์โหลดเลยแอป InnovestX ใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ ลูกค้าของบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับเคาะซื้อ SEASON 2นะครับ รายการที่จะอัปเดตสถานการณ์การลงทุนนะครับ ประจำสัปดาห์ และก็มีมุมมองการวิเคราะห์ที่น่าสนใจรวมถึงกองทุนนะครับ ที่เราจะมาแนะนำกันประจำสัปดาห์ด้วยนะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า เราก็เห็นภาพนะครับของการเจรจาการค้านะครับของทางสหรัฐกับประเทศต่างๆทั่วโลกเองนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่า ภาพของการเจรจาการค้าเองเนี่ย มาถึงจุดนี้เนี่ยในวันแรกเมื่อช่วงที่มีการประกาศภาษีตอบโต้ในช่วงต้นเดือนเมษายนนั้นเนี่ย ก็ไม่คิดว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับว่าในเรื่องของการเจรจาต่างๆประเทศอื่นทั่วโลกเนี่ยต่างก็ยอมสหรัฐกันเกือบหมดนะครับไม่เว้นแม้แต่กลุ่มประเทศใหญ่ๆอย่างยุโรปเองเนี่ยก็มีการปิดดีลไปได้นะครับซึ่งก็เป็นดีลต้องเรียกว่าเป็นดีลที่สหรัฐเองค่อนข้างที่จะได้เปรียบนะครับแต่ว่าทางสหรัฐเองเขาก็ยืนยันว่าที่ผ่านมาเขาเสียเปรียบมาโดยตลอดนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยครับในแง่ของภาพรวมเองเนี่ยก็ถือว่าทิศทางในแง่การเจรจาการค้าเนี่ยรวมถึงไทยเองด้วยนะครับ ดีลที่ออกมาที่ 19% เนี่ยก็ถือว่าเป็นดีลที่อาจจะดีกว่าที่บางคนอาจจะคาดไว้ว่าโอ้มันอาจจะเกิน 20% หรือเปล่าเพราะว่าก่อนหน้านี้เราเห็นตัวเลขของเวียดนามที่ 20% เนี่ยนะครับทั้งที่จริงๆแล้วเขาก็รีบเข้าไปเจรจาก่อนแต่สุดท้ายแล้วในแง่ของไทยเองเราก็ยังได้ตัวเลขที่ต่ำกว่าเวียดนามนิดนึงนะครับก็คือที่ 19% แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมว่า ประเทศในภูมิภาคเราเนี่ยคู่แข่งต่างๆก็ยังใกล้เคียงเราเกือบหมดนะครับในแง่ของตัวเลขอัตราภาษีรวมถึงจริงๆแล้วกัมพูชาแม้ว่าจะไม่ได้เป็นคู่แข่งเรานะครับแต่ว่าเขาก็ได้ตัวเลขที่ 19% เหมือนกันนะครับ แต่จุดที่น่าสนใจคืออย่างสิงคโปร์เองเนี่ยนะครับก็เป็นหนึ่งในคู่แข่งด้วยเหมือนกันนะเพราะว่าเราก็เคยที่อยากจะแข่งกันแล้วเขาได้ภาษีที่ 10% เพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้ในแง่ภาพระยะกลางถึง ระยะยาวเองเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ ศักยภาพการแข่งขันของไทยเองเนี่ยก็ยังถูกเรียกว่าถูกตั้งคำถามด้วยเหมือนกันว่าเราจะสู้เขาได้ไหมเพราะฉะนั้นจริงๆเดี๋ยวเรามาติดตามประเด็นกันหน่อยดีกว่าครับเพราะว่าภาพรวมอันนี้เนี่ยอย่างที่ผมโจหัวเลยนะก็คือเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนะครับเริ่มมีทิศทางที่จะแข็งค่าขึ้นนะครับหลังจากที่มีการเรียกว่าการทยอยปิดดีลการเจรจาการค้าต่างๆก็จะทำให้ตอนนี้ทำให้ภาพรวมของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยณตอนที่ผม คุยกับทุกท่านอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยตอนนี้เริ่มทะลุ100เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าบวกขึ้นมาเกือบ 3% นะครับแต่ถ้าเราดูภาพในรอบเดือนเนี่ยก็ถือว่าตัวของดัชนีเซ็ตเองก็ถือว่าฟื้นขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงนะครับเกือบ 12% นะครับในขณะที่จีนเองมีการพักฐานนะครับรวมถึงกลุ่มหุ้นใน emerging market อย่าง MSCI นะครับละตินอเมริกาเองเนี่ยก็มีการพักฐานประจำเดือนนะครับ ในแง่ของผลตอบแทนรายกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับก็เริ่มมีความ ส่งสัญญาณนะว่าตลาดเองก็อาจจะเริ่มตื้อๆเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่ากลุ่ม utilities เองเนี่ยเริ่มฟื้นนะครับแต่ว่าในขณะที่กลุ่มอื่นๆเองเนี่ยก็ยังมีการพักฐานอยู่ในช่วงที่ผ่านมา healthcare ตอนนี้ก็พลิกกลับมาลบอีกนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมว่าก็ยังต้องติดตามต่อไปนะครับว่ามันจะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ รวมถึงประเด็นที่ผมได้เกริ่นไปในตอนแรกนะครับเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดวิเคราะห์ประเด็นสำคัญกันดีกว่านะครับอย่างในกรณีของอเมริกากับ EU นะครับจริงๆก็เป็นช่วงต้นสัปดาห์ที่มีการประกาศออกมาก่อนหน้านี้นะครับก็คือดีลตกลงที่ 15% นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นระดับที่ต่ำกว่า 30% ที่เคยขู่ไว้ตอนแรกนะครับซึ่งแต่ตรงนี้เองดีลนี้ก็เป็นดีลที่ต้องแลกนะครับกับหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับกว่าจะได้มาที่ 15% ซึ่งถ้าเราไปดูท่าทีของผู้นำในยุโรปเองเนี่ยหลายๆท่านก็แม้ว่าในภาพรวมอาจจะ ก็ยอมรับตรงนั้นได้นะครับแต่ผมว่าก็อาจจะมีบางประเทศที่ก็อาจจะบอกว่าโอ้มันก็เสียเปรียบเหมือนกันเนอะนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยเราก็ประเมินว่าจะอย่างไรก็ดีเนี่ยเราก็คิดว่าในระยะยาวเองจริง 15% นี่ก็ถือว่าต่ำกว่าหลายประเทศนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นระดับที่ก็เชื่อว่าทำให้ยุโรปเองแข่งขันได้นะครับแล้วก็ ยังเป็นประเด็นที่ผลักดันในเรื่องของภาพการเติบโตของบริษัทจดทะเบียนในยุโรปอยู่ที่เราเคยอัปเดตในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเราก็ยังคง ชอบหุ้นยุโรปในระยะยาวอยู่นะครับ ส่วนจีนกับสหรัฐเองนะครับก็ช่วงกลางสัปดาห์ก็มีการเจรจานะครับในแง่ของการเลื่อนเส้นตายนะครับออกจากเดิมเนี่ยออกไปอีก90วันจริงๆเนี่ยเส้นตายเดิมที่มีเลื่อนมาก่อนหน้านั้นเนี่ยก็คือ12สิงหาคมอันนี้เลื่อนไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็ถือว่าพูดง่ายๆว่าทางจีนกับสหรัฐเองเนี่ยก็ยังคงมีการเจรจากันอย่างต่อเนื่องนะว่าสุดท้ายแล้วจะ จบกันที่ตรงไหนนะครับแต่ว่าแน่นอนแหละการเลื่อนออกไป 90 วันมันก็ยังเป็นการที่ช่วยให้ตลาดเองเนี่ยคลายความกังวลตรงนั้นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงก็ยังมองภาพว่าบรรยากาศการลงทุนในหุ้นจีนเองก็ยังมีทิศทางที่น่าที่จะดีต่อได้นะครับในทางจริงปีนี้ก็ดีมาตั้งแต่ต้นปีแล้วนะครับส่วนของที่เซอร์ไพรส์ก็คืออินเดียนะครับเพราะว่าอินเดียเองเนี่ย เจอภาษีไป 25% ซึ่งก็สูงกว่าที่ตลาดคาดการไว้นะครับแต่ถ้าไปอ่านในไส้ที่ทางคุณทรัมป์เองเนี่ยเขาเขียนไว้ในตัวของ Truth Social เนี่ยก็จะเห็นภาพว่าท่านเองก็บอกว่า เพราะไปมีทำธุรกิจกับรัสเซียเยอะนะครับเพราะนั้นจริงก็เหมือนกับเปิดช่องแบบเหมือนตีความเบาๆว่าเอ้ยถ้าเกิดกลับมาทำธุรกิจกับสหรัฐมาซื้ออาวุธกับสหรัฐอะไรเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็อาจจะได้ภาษีลดต่ำกว่านี้ก็ได้ผมว่านี่ก็ขึ้นอยู่กับการเจรจาในรอบถัดไปแต่ตอนนี้ก็เจอไป 25% ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในแง่ของภาพการลงทุนเองเราก็ยังมองว่าหุ้นอินเดียก็อาจจะต้องรอจังหวะนิดนึงนะครับเพราะว่า valuation ของหุ้นอินเดียผมว่าจริงๆตอนนี้เองเราดูตัวเลขเนี่ย ราคา PE เนี่ยพอๆกับหุ้นสหรัฐเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆอันนี้ก็อาจจะต้อง ระมัดระวังนิดนึงนะครับยังไม่ต้องรีบในแง่ของการเข้าไปลงทุนนะครับ ส่วนของไทยอย่างที่ผมเกริ่นไว้ในตอนต้นนะครับก็เจอภาษีที่ 19% นะครับ แต่ถ้าเราดูเทียบกับในภูมิภาคเองจริงๆเนี่ยก็จะเห็นว่าจริงๆประเทศที่คู่แข่งเราก็เจอในระดับใกล้เคียงกับเรานะเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ตัวอัตราภาษีตรงนี้มันก็อาจจะไม่ได้เป็นผลที่ส่งผลบวกผลลบอย่างชัดเจนนักนะครับเพราะจริงๆส่วนตัวเนี่ยมุมมองทางทีมเราเองเราก็มองว่าจริงๆไอ้ตัวอัตราภาษีที่ 19% เนี่ยจริงมองก็ค่อนข้างเป็น neutral หรือว่ามองเป็นกลางด้วยซ้ำเพราะว่าแม้ว่าจะดีกว่าที่ตลาดบอกมองไว้ตอนแรกว่าอาจจะออกมา 25 ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่การออกมาที่ 19เนี่ยสุดท้ายแล้วพอมันใกล้เคียงกับคนอื่นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็ในมุมหนึ่งก็คือต้องเรียนว่าตลาดหุ้นไทยเองเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงที่ผ่านมาพอสมควรนะก็คือผมคิดว่าเป็นการตอบสนองต่อข่าวนี้ด้วยแหละนะครับบอกการพันการที่ออกมา 19% เนี่ยก็คืออาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากถึงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็ในแง่ของการลงทุนแล้วก็ก่อนหน้านั้นเรามีการแนะนำ Take Profit หุ้นไทยไปในส่วนของกองทุนนะครับถ้าจำได้ตัวของ Tisco HD เพราะนั้นจริงๆเรากำไรประมาณสัก 9% นะครับเรา Take Profit ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรารอจังหวะดูอีกทีแต่ถ้าท่านใดลงเป็น sector หรือลงเป็นภาพยาวๆเน้นมันผลผมว่านั้นก็อาจจะเป็นอีก story หนึ่งซึ่งก็อาจจะสามารถหาจังหวะลงทุนได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครเก็งกำไรตาม Satellite Call ของเรานะครับก็คือเป็นพอร์ตการลงทุนระยะสั้นกับระยะกลางเนี่ยเดี๋ยวไงเดี๋ยวลองติดตามในการนี้ดูว่าเราจะหาจังหวะมาแนะนำทุกท่านได้ทีเมื่อไหร่นะครับอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของการปรับการขยายตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับโดย IMF นะครับก็มีการ ปรับพูดง่ายๆคือมีการปรับคาดการณ์ในภาพรวมเนี่ยขึ้นเกือบหมดนะครับโดย GDP โลกเนี่ยปี 2025 เนี่ยก็ปรับขึ้นมาเป็น 3% อย่างจีนเองปีนี้เนี่ยปรับจาก 4% เนี่ยเป็น 4.8 เลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าในภาพรวมก็คือเหมือนกับเป็นการสื่อว่าไอ้ผลกระทบจากเรื่องของภาษีเนี่ยมันน้อยกว่าที่ประเมินไว้ตอนแรกทุกคนประเมินไว้โอ้โหแบบแย่มากนะครับวันนี้ก็ออกมาก็ถือว่าประเมินไว้ในทิศทางที่ ตอนนี้เริ่มดีขึ้นละเพราะว่าจริงๆภาพรวมตอนแรกก็คือมองโลกพูดง่ายๆว่ามองในแง่ร้ายกันมากนะว่าโอ้โหมันจะกระทบกันเยอะแต่ปรากฏออกมาครึ่งปีนี้อย่างเศรษฐกิจจีนครึ่งปีออกมาก็ยังโตได้ทะลุ 5% นะครับทั้งไตรมาส 1 ไตรมาส 2เนี่ยก็เลยทำให้ในแง่ของการคาดการณ์เศรษฐกิจโลกตอนนี้ก็ถือว่ามีการปรับ IMF ก็มีการปรับเพิ่มขึ้นนะครับด้าน GDP นะครับของสหรัฐในไตรมาส 2นะครับก็ถือว่าโตนะครับสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้นะครับจริงๆก็โตขยายตัวได้นะครับราว 3% นะครับซึ่งตรงนี้จริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นผลจากเรื่องของตัวเลขการนำเข้าที่มัน drop ลงไปด้วยนะครับรวมถึงในแง่ของการบริโภคภายในประเทศที่มีการฟื้นตัวด้วยนะครับแล้วก็จริงๆแล้วภาพในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็ยังมีโอกาสที่เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังจะขยายตัวต่อเนื่องได้นะครับเพียงแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้โตถึงระดับใกล้เคียงกับในช่วงไตรมาส 2ละนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับที่ในแง่ของเศรษฐกิจสหรัฐในภาพรวมเองเนี่ยก็ถือว่ายังมีการเติบโตได้นะครับส่วนผลประกอบการของบริษัท ในดัชนี S&P 500 นะครับเราก็เห็นว่าจริงๆจริงๆต้องเรียนว่าที่ผ่านมาตลาดเองค่อนข้าง pessimistic นะก็คือในแง่ของตัวการคาดการณ์เนี่ยเพราะว่าจริงๆเรื่องของผลของภาษีเองเนี่ยทำให้ตลาดเองก็อาจจะ pessimistic ไปพอสมควรแต่ว่าจริงพอตัวเลขประกาศออกมาเนี่ยก็ถือว่าดีกว่าคาดเกือบทุกกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับจริงๆโดยเฉพาะกลุ่ม tech ก็ถือว่าอย่าง Microsoft ยกเว้นตัว Tesla นะอย่าง Microsoft Meta เองก็ถือว่ารายงานผลประกอบการออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็งบโตต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นตัวธุรกิจ Cloud หรือว่าตัวของ AI นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในภาพตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าน่าจะยังอย่างน้อยเองในแง่ของหุ้นที่มันขึ้นมาเนี่ยก็มี fundamental support อยู่พอสมควรแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าหุ้นก็ขึ้นมาเยอะมากแล้วก็จริงๆแล้วเรามองว่า upside ของ S&P 500 ตรงนี้อาจจะ limit อยู่แถวๆสัก 6,600 นะเพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้คือเต็มที่ว่าเราใช้ forward EPS ปีหน้าเนี่ยถ้าสัก300เนี่ยแล้วก็ PE สัก22เท่าเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างสูงแล้วก็ได้ ตัวของ target price S&P 500 ที่สัก 6,600 นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในแง่ upside ในปัจจุบันนี้ก็อาจจะจำกัดพอสมควรว่าถ้าเกิดใครลงทุนเนี่ยผมว่าก็อาจจะไม่ต้องรีบในช่วงนี้นะก็รอจังหวะนิดนึงก็ได้นะครับ ส่วนเฟดนะครับอย่างที่เกริ่นในตอนแรกนะก็จริงๆท่านเองก็ต้องบอกว่า เหนียวจริงๆนะท่านแข็งใจแข็งมากนะครับก็ขนาดประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ถ้าใครได้ติดตามข่าวช่วงระหว่างสัปดาห์ก็ได้มีเป็นไปเยือนนะครับที่สำนักงานของเฟด นะครับแล้วก็พูดง่ายๆก็คือเหมือนไปกดดันอ้อมๆนะครับก็พูดถึงเรื่องของงบประมาณการก่อสร้างตึกของธนาคารกลางสหรัฐด้วยเนอะนะครับเป็นการกดดันอ้อมๆนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็เฟดก็ไม่ลดดอกเบี้ยนะครับจริงๆเห็นภาพเรื่องของเสียงเองที่มีการเสียงแตกมากที่สุดในรอบ30 ปีนะครับเพราะว่ามีสมาชิก2ท่านเนี่ยก็คือเป็นสมาชิกของกรรมการเฟดเนี่ยที่ได้รับการแต่งตั้งโดยทรัมป์เนี่ยท่านก็ลงมติให้ลดดอกเบี้ยนะครับแต่ภาพรวมอีก9เสียงก็ยังไม่ลดนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้มันก็เป็นสัญญาณสำคัญแหละที่ทำให้เห็นภาพว่า โอกาสที่เฟดจะลดดอกเบี้ยจากนี้ก็ยิ่งลดลงนะครับก็เลยเป็นปัจจัยที่หนุนให้ในเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยแข็งค่าที่ผมจั่วหัวในบทความนี้ไว้นะครับในตัวของ Presentation นี้ไว้ซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันก็จะเป็นจุดที่อาจจะทำให้เกิด การขายทำกำไรในระยะสั้นนะครับของหุ้นในตลาดเกิดใหม่ได้เหมือนกันนะครับเวลาดอลลาร์ที่แข็งค่ารวมถึงทองคำก็อาจจะยังไม่ได้ perform ดีนักในช่วงนี้นะครับ ส่วนธนาคารกลางญี่ปุ่นนะครับก็มีมติคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ 0.5 นะครับแต่ว่าก็ส่งสัญญาณนะว่าพร้อมขึ้นดอกเบี้ยนะครับหากจะมีตลาดจะมีการปรับ คาดการณ์ในต่างๆขึ้นนะครับแต่นี้ผมว่าเป็นการ มีทิศทางที่ดีนะเพราะว่าจริงเศรษฐกิจญี่ปุ่นก็ถือว่าค่อยๆที่จะฟื้นตัวนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆภาพรวมตรงนี้เนี่ยทำให้เราประเมินว่า BOJ เนี่ยน่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยแบบค่อยเป็นค่อยไปนะอาจจะเรียกว่าเป็น healthy hike แล้วกันนะครับถ้ามีการขึ้นดอกเบี้ยก็คือขึ้นเพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มที่จะฟื้นได้ดีจริงๆนะก็จริงๆเราก็ยังมองภาพว่าหุ้นญี่ปุ่นเองก็มีความน่าสนใจนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้ตลาดมันขึ้นมาพอสมควรนะครับถ้าใครถืออยู่ผมว่าก็ยัง let profit run ไปได้แหละนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้เข้าลงทุนผมว่าอาจจะรอจังหวะนิดนึงนะครับยังไม่ต้องรีบนะครับส่วนจีนนะครับอย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกนะครับว่าโปลิตบูโรนะครับก็ยังเน้นในเรื่องของนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เน้นเรื่องของการแข่งขันนะครับทำให้การแข่งขันเนี่ยมันมีคุณภาพเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยหนุนในแง่ของตัวอัตราการทำกำไรของบริษัทจีนในระยะยาวนะครับซึ่งจริงๆอันนี้ก็ต้องเรียนว่าเป็นจุดที่เป็นจุดหลักแหละที่จริงๆจีนเขาก็พยายามที่ว่าจีนมีบริษัทเยอะประชากรเยอะนะครับเมื่อมันแข่งขันกันเยอะเนี่ยโอ้โหราคาลงกันแย่เลยนะครับกำไรหดกำไรหายกันหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางการเขาก็เข้ามา intervene นะแต่ว่าเป็นการ intervene ในแง่บวกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ยังมองภาพรวมนะว่าเศรษฐกิจจีนยังดีแล้วก็จริงๆเราเห็นภาพของตัวหุ้นจีนที่เป็นตัว A share ปีนี้เริ่มกลับมา outperform สั้นๆแม้ว่าช่วงนี้อาจจะมีการพักตัวบ้างนะแต่ว่าเริ่มกลับที่จะมาฟื้นขึ้นมาได้ตามหลัง A share มาก็อาจจะเป็นจุดที่เรามองว่าตัวของ A share มีความน่าสนใจด้วยเหมือนกันนะครับผ่านกองทุนตัวของ KF CSI 300A นะครับ สุดท้ายนะครับในส่วนของตัวกลยุทธ์การลงทุนนะครับก็ แน่นอนดอลลาร์ที่เริ่มส่งสัญญาณแข็งค่าในช่วงนี้นะครับถ้าใครได้เป็นติดตามใน Cafe Invest ของทาง InnovestX นะก็จริงๆทางผมทางทีมงานก็ได้มีการเขียนในเรื่องของการเตือนเรื่องของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐไปตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์นะเราเห็นสัญญาณว่าดอลลาร์เริ่มมีการแข็งค่าขึ้นมานะครับก็อาจจะมีการกดดันให้หุ้นกลุ่ม emerging market เนี่ยปรับตัวลงได้นะครับจริงๆตอนนี้ดอลลาร์ก็ทะลุ100 ขึ้นมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็อาจจะทำให้ภาพของตัวกลุ่ม emerging รวมถึงทองคำอาจจะไม่ได้ perform ดีนักในช่วงนี้แต่แน่นอนนะครับในระยะ long term เราก็ยังชอบนะครับ ส่วนจีนนะครับอย่างที่ผมเรียนนะก็เริ่มกลับมา outperform สำหรับตัว CSI 300 นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆภาพการลงทุนในหุ้นจีนตรงนี้เราก็ยังมองภาพระยะยาวก็ยังคิดว่ายังมีแนวโมเมนตัมที่ดีอยู่นะครับรวมถึงถ้าไปอิงจากสถิติหรือว่าใช้เครื่องมือทาง quantitative นะครับก็จะพบว่า ในเชิงสถิติแล้วเนี่ยพบว่ามี 10 ครั้งในรอบ 20 ปีเนี่ยที่ดัชนี S&P 500 เนี่ย outperform นะครับผลตอบแทนเฉลี่ยและมีถึง 8 ครั้งใน 10 ครั้งเนี่ยที่พูดง่ายๆว่าราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อจนถึงสิ้นปีเลยนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วความน่าจะเป็นตรงนี้มีโอกาสสูงถึง 80 สรุปง่ายๆว่าเราประเมินแหละว่าตัวดัชนี S&P 500 เนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อได้ในปีนี้นะครับ รวมถึงตัวเวียดนามหลายคนอาจจะมีตกใจบ้างนะครับเพราะว่ากลางสัปดาห์เนี่ยอยู่ดีก็มีวันหนึ่งนะครับที่ ลดตกลงแรงนะครับ 4-5% ในวันเดียวนะครับก็ตรงนั้นก็ต้องบอกว่า ถือว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะตลาดเองเนี่ยขึ้นมาเยอะแล้วก็2ก็คือมีสัญญาณจากเรื่องของดอลลาร์ที่แข็งค่าก็ยิ่งส่งผลต่อตัวตลาดทั้ง emerging ทั้ง frontier นะยิ่ง frontier นี่ยิ่งผันผวนสูงอยู่แล้วนะครับรวมถึงมีข่าวนะครับจากเรื่องทั้งโบรกเกอร์ในเวียดนามเองด้วยแล้วก็ประเด็นเรื่องของที่เขาจะมีการเก็บตัวของ capital gain tax นะครับสำหรับบุคคลธรรมดาในเวียดนามนะไม่ใช่ต่างประเทศแต่ก็ต้องเรียนว่าจริงๆตอนนี้นักลงทุนในเวียดนามยังเป็นต้องเป็นคนในประเทศซะเยอะอยู่นะครับสถาบันอะไรก็ยังไม่ค่อยต่างชาติสัดส่วนเองอาจจะไม่ได้เยอะมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆเพราะฉะนั้นจริงๆเวลามันมีข่าวอะไรพวกนี้ออกมาเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพรวมของตลาดได้ในระยะสั้นจริงๆแล้วก็อาจจะทำให้โมเมนตัมอาจจะอยู่ในช่วงของการพักฐานอยู่เหมือนกันด้วยความที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นช่วงนี้เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วผมว่าถ้าใคร ลงทุนในหุ้นเวียดนามเนี่ยถ้าใครถืออยู่ผมว่าก็รอจังหวะไปนะครับถ้าใครมีกำไรก็ let profit run ไปก่อนได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้เข้าผมว่าก็อาจจะใช้วิธีการรอจังหวะค่อยๆค่อยๆลงทุนนะเพราะว่าจริงๆตลาดพวกนี้อาจจะมีโอกาสที่จะพักตัวลงมาได้เหมือนกันนะครับในแง่ของ quant ก็เช่นกันนะครับก็ อิงจากสถิติเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทางทีมเราก็ไปดูในเครื่องมือ quant มานะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับสูงถึง 70% นะเวลาที่ดัชนีลงมาแรงแบบนี้ที่มีโอกาสที่ดัชนีจะปรับตัวขึ้นในอีก1เดือนข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นภาพตรงนี้แม้ว่าตลาดอาจจะมีการปรับตัวย่ออะไรเนี่ยแต่ถ้ามองภาพเกิน1เดือนขึ้นไปก็มีโอกาสนะเกิน 70% ที่ตัวของหุ้นเองจะปรับตัวขึ้นได้เพราะฉะนั้นจริงๆก็อาจจะเป็นจังหวะสำหรับนักลงทุนที่ ทยอยลงทุนนะครับเป็นภาพของตัวระยะกลางไปนะครับรวมถึงตัวของ Healthcare เองที่จริงๆแล้วอยู่ในตัวของข้อซื้อเราเหมือนกันนะครับแต่ก็ต้องเรียนว่า performance ช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้ยังไม่ดีนักนะแต่ว่าในแง่ของ valuation มันค่อนข้างที่จะถูกมาพอสมควรแล้ว week ที่แล้วฟื้นมาแรงนะครับให้เราใจชื้น week นี้กลับมาลงอีกแล้วนะครับผมว่าเนี่ยเราก็อาจจะมอนิเตอร์อยู่นะครับแล้วก็ไปดูข้อมูลจากทาง quant เนี่ยใช้ตัว sector ETF มานะครับอิงจากสถิติตรงนั้นเนี่ยก็พบว่าจริงๆแล้ว healthcare sector เนี่ยน่าจะผ่าน จุดต่ำสุดของในแง่ของตัว fund flow ที่ไหลออกไปละนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในมิติตรงนี้เองเนี่ยเราก็ยังมองว่าหุ้นหลายๆตัวที่ตามในข้อมูลนี้นะครับก็ยังเห็นว่ามีผลประกอบการที่ออกมาใช้ได้นะครับก็มีโอกาสที่ตัวของกลุ่ม healthcare เองอาจจะเริ่มค่อยๆฟื้นตัวได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปนะครับภาพรวมนะครับหุ้นเราคิดว่ายังมีแนวโน้มที่จะผันผวนสูงนะครับจริงๆแล้วอาจจะเป็นโอกาสจะเรียกว่าอาจจะมีโอกาสที่จะพักตัวด้วยซ้ำนะครับด้วยความที่ดอลลาร์สหรัฐมีการแข็งตัวในช่วงนี้นะครับส่วนตราสารหนี้อย่างที่เคยย้ำไปนะครับว่าเรามองว่ายิ่งตราสารหนี้โลกอย่างนำโดยของสหรัฐเองเนี่ยเป็นตัวหลักที่ไม่มีการลดดอกเบี้ยลงแล้วเนี่ย ภาพตรงนี้ยิ่งทำให้การลงทุนในตราสารหนี้ระยะยาวยิ่งยากนะเพราะว่าดอกเบี้ยไม่ลงยิวไม่ลงเนี่ยถ้ายิวไม่ลงราคาตราสารหนี้ก็ไม่ขึ้นนะครับลงทุนไปก็จะมี loss จากตรงนั้นได้เหมือนกันเพราะนั้นจริงๆระยะยาวเนี่ย duration ก็จะยิ่งยาวยิ่ง sensitive กว่าเราอาจจะต้องระมัดระวังตรงนั้นเหมือนกันเราก็เลยยังเน้นเหมือนเดิมนะครับต่ำกว่า2ปีนะครับส่วนสินทรัพย์ทางเลือกนะครับเราก็ยังเน้นในส่วนของตัวทองคำนะครับว่าจริงๆแล้วทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ในระยะกลางที่เราก็ยังชอบนะครับเพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยอาจเจอแรงกดดันนะครับจากตัวของดอลลาร์ที่แข็งค่านะครับนี่ก็เป็นประเด็นติดตามสัปดาห์หน้านะครับก็มีงบของบริษัทไม่ว่าจะเป็น McDonald's Walt Disney นะครับก็เดี๋ยวลองติดตามกันดูนะครับรวมถึงสรุปกองทุนเคาะซื้อประจำสัปดาห์นะครับสัปดาห์นี้เราก็ยังไม่ได้มี add กองอะไรเพิ่มเติมนะครับยังเป็นไปตาม list เดิมนะครับแล้วก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวกอง A share นะครับที่เรามองว่า underperform ตัวของ H share มานะครับถ้าใครสนใจก็อาจจะใช้ตัวกองนี้ครับในแง่ของการทยอยลงทุนได้นะครับตัว KF CSI 300A นะครับก็เป็นหุ้นจีนแบบ passive management นะครับผ่านตัว China AMC CSI 300 Index ETF ครับ สำหรับนักลงทุนนะครับที่ต้องการดาวน์โหลดเอกสารรายการ สำหรับวันนี้นะครับก็สามารถดูได้ใน description นะครับของรายการนะครับหรือติดตามข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมนะครับได้ที่เว็บไซต์ Cafe Invest นะครับของทาง InnovestX เรานะครับหรือถ้าใครนะครับใช้งานแอปพลิเคชัน InnovestX อยู่แล้วนะครับก็สามารถดูรายชื่อกองทุนเคาะซื้อนะครับพร้อมกับทำรายการไปด้วยได้ง่ายๆนะครับเพียงกดปุ่มเมนูเทรดและเลือกแท็บ Funds นะครับก็จะเจอชื่อกองทุนเคาะซื้อทั้งหมดในรายการนี้ครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นรายการเคาะซื้อประจำสัปดาห์นี้นะครับแนะนำติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ InnovestX นะครับแล้วก็ตอนนี้เข้าใจว่าจะมีโปรโมชั่นด้วยนะครับสำหรับตัวของ Best Deal นะครับอย่าลืมติดตามข้อมูลจากทาง เพจของทาง InnovestX ได้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าครับสวัสดีครับ
Cafe Invest แหล่งรวมข้อมูลการลงทุน พร้อมให้คุณเข้าถึงบทวิเคราะห์และกลยุทธ์การลงทุนทันสถานการณ์ ผ่านทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันจาก InnovestX